สวัสดีครับ วันนี้นะคะพบกับเจนนี่นะคะ และน้องพอนะคะที่ทิวธาราค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะไปที่ จังหวัดตราดค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าถึงที่พักนะคะ เราก็มาแวะทานอาหารที่ร้านสุดแสนจะอร่อยนะคะ คือร้านทิวธารานะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราไม่เหมือนคราวที่แล้ว คราวนี้เราลองเมนูอื่นบ้างนะคะ คือคราวที่แล้วเราก็จะเป็น ปลาหมึกอะไรนะปลาหมึกนึ่งมะนาวมั้งจำไม่ผิดนะคะ แต่คราวนี้เราจะสั่งเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มน้องพอสั่งอะไรไปนะ กุ้งชุบแป้งทอดนะคะแล้วก็เป็นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวนะคะนี่แล้วก็อีกเมนูหนึ่งคือ ไข่เจียวปูนะคะ เราสั่งมาทั้งหมด 4 เมนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันอีกทีนะคะ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ แต่ระหว่างนี้ทำไมนะจะบอกว่าน้องเวลตี้อ่ะเขาตื่นเต้นมาก แล้วตรงเนี้ยคือเรานั่งอ่ะติดริมกับไอ้ตรงที่เป็น ตรงแม่น้ำอะค่ะ แม่น้ำของที่ตราดนะคะ หมาน้องเวลตี้เนี่ยไม่เคยออกจากบ้าน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เขาได้ออกมากินข้าวที่ร้านอาหารนะคะ แล้วเขาก็แบบว่าตื่นเต้นมองไปมองมา เอ๊ะทำไมมีน้ำด้วยนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะที่เราเลือกค่ะ เพราะว่า นอกจากความอร่อยแล้ว คือร้านนี้ยังสามารถพาน้องหมามาได้ ซึ่งคราวที่แล้วอ่ะเรามาใช่ไหมคะ เราก็เจอแบบโต๊ะอื่นๆนะเขาพาหมามาหลายตัวมาก ซึ่งทำให้แบบว่าเรารู้สึกว่าอุ้ยเขา ต้อนรับน้องหมาได้ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งลิชชี่และเวลตี้นั้นเป็นยังไงบ้าง โอ้ ตอนนี้กำลังซนอยู่ <laughs> ระหว่างที่เรารออาหารนะคะ เราก็ อยากให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ของทิวธารา นี่ค่ะ ก็ที่นี่นะคะเหมือนจะมีบริการเรือใช่ไหม มีบริการเรือให้กับนักท่องเที่ยวออกตอนเย็นเนาะ นี่ เรือประมงเนาะ แต่ว่าเป็นเรือประมงลำเล็ก นี่ คือมานั่งที่ร้านเนี้ยค่ะ ก็ จะชอบตรงที่ว่าเขามีบรรยากาศแบบว่าวิถีชีวิตของชาวประมง นี่เห็นไหมคะ อันนั้นคือประมง อันนี้คือจะเป็นประมงลำเล็กนะคะ แล้วก็อันนั้นก็จะเป็นอะไรนะ คล้ายๆเหมือนเรือหางยาวอะแต่ใหญ่กว่านะ ค่ะ ระหว่างเรานั่งรอนะคะ เขาก็จะมีแบบว่าเมนูนี้มาเสิร์ฟด้วยค่ะ เมื่อกี้น้องบอกว่าถ้าติดใจพี่หน้าร้านเลย <laughs> อันนี้นะคะเป็นจานแรกนะคะ ที่เขามาเสิร์ฟก็คือเป็นกุ้งชุบแป้งทอดนะ น้องพอชิมก่อนดีว่ารสชาติเป็นไง ให้น้องพอการันตีดีกว่า น้องพอครับการันตีหน่อย
แม่ขอช้อนหน่อยได้ไหม
เราได้เลย เดี๋ยวแม่ชิมด้วย
อร่อยมาก
กรอบปะกรอบแล้วได้ยินเสียงเลยอะเสียงกรอบ
อร่อยมากพูดจริงๆนะ
เสียงกรอบมากเลยอะ
แม่หนูพูดจริงๆอร่อยมาก
เออ ก็รู้ว่าพอพูดจริงอยู่แล้วอะนี่เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ ที่เขาเสิร์ฟมาคู่กัน ควันออกปากร้อนมาก รีบกินไปหน่อยกรอบมาก กรอบมากกรอบมาก กรอบแล้ว อันเนี้ย มันเป็นเนื้อกุ้งสดอะค่ะไม่ใช่กุ้งแช่ฟรีซนะมันคือเนื้อกุ้งสดแล้วเขาเอามาชุบแป้งเอง สดมากกรอบมากด้วยชอบอะ ชอบมาก อ๋อร้อนร้อนแต่อร่อยนะพ่อเนาะ อร่อยอะ โอ้ยเนี่ยดูดิดูดิ อันเนี้ยเนื้อกุ้งนะคะเนื้อกุ้งล้วนๆเลย แล้วก็เขาก็จะเป็นแบบว่า ชุบแป้งแล้วก็เกล็ดนิดหน่อยนะคะแต่กรอบมากแล้วก็ สดสุดๆเลยนะพ่อเนาะ กรอบมากอันนี้ห่างเนาะ กินได้หมดทั้งตัวจริงเพราะกรอบมาก อร่อยอร่อยมากเลย อันนี้เรา ยังไม่รอเมนูอื่นเลยใช่ไหมเรากินกันแบบว่าไม่มีทางหยุดเลยใช่ไหมพ่อ อร่อยจริงๆอ่ะมันเป็นเนื้อมันเป็นกุ้งสดอ่ะ นี่ค่ะก็อีก2เมนูนะคะมาเสิร์ฟให้กับเราเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวโอ้หม้อใหญ่มาก เราไม่แน่ใจว่าหม้อนี้เราจะสามารถทานกันหมดไหม ถึงเนื่องจากหม้อมันใหญ่มาก หม้อนี้นะคะสามารถทานได้ถึง4คนเลยนะ 4-5 คนเพราะหม้อใหญ่ อันนี้นะคะเดี๋ยวเอาตักออกมาก่อน ในนี้นะคะก็จะเป็นผักรวมนะคะ อันนี้ก็เหมือนเป็น เนื้อปลานะคะแต่ว่าที่นี่ เด็ดตรงที่ว่าเขาใส่ไข่ปลาเรียวเซียวค่อนข้างเยอะมาก เรามาชิมน้ำกันค่ะเริ่มอันดับแรกเลยชิมน้ำก่อน รสชาติเข้มข้นนะคะแต่ว่า ไม่เผ็ด ไม่ได้เผ็ดมากไม่เผ็ดนำ ไข่สดมาก เดี๋ยวลองมาชิมอันนี้นะคะเพราะอันนี้ตอนแรกเราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแกงส้มที่นี่นะคะในหม้อนะคะเขาที่บอกว่าเป็นผักรวมอ่ะเขาก็จะมีผักกาดขาว มีอะไรนะ ผักกระเฉดนะคะแล้วก็เป็นถั่วฝักยาวนะคะแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยซึ่งไม่แน่ใจว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือเนื้อปลา เป็นเนื้อปลาค่ะ ที่อยู่ในหม้อแล้วก็ที่สำคัญคือ ในชามนี้ก็คือตัวนางเอกก็คือตัวนี้เลยค่ะไข่ปลาเรียวเซียวสดมาก ไม่คาวสดมาก อันนี้นะคะอีกเมนูหนึ่งนะคะที่อยากให้เห็น อยากนำเสนอก็คือ ปลาหมึกผัดไข่เค็ม ที่นี่ชามใหญ่มากนะชามใหญ่มาก อร่อยอะ อร่อยมาก มันหอมอะมันหอมต้นหอม แล้วก็ ปลาหมึกสดมากสดแบบสดอย่างมากแล้วก็ ผัดคลุกกับไข่เค็มแล้วก็รสชาติอะ มันกลมกล่อมมากแล้วได้กลิ่นแบบว่าตัวต้นหอมอะหอมมากต้นหอมหอมมากใส่เยอะมาก อร่อยมากเลยอะ ถามว่าวันนี้ให้คะแนนอันไหนมากสุด ไม่รู้เลยอ่ะชอบหมดเลยอ่ะชอบตั้งแต่แบบตกใจตั้งแต่กุ้งแล้วอ่ะเขาว่าเอากุ้งแบบกุ้งสดมาทำอ่ะ แล้วปลาหมึกอ่ะสดมากไข่ปลาก็ไม่แพ้กัน อร่อยมากเลยอ่ะ ค่ะเมนูสุดท้ายนะคะที่เราได้มาแล้วอันนี้คือไข่เจียวปูนะคะเดี๋ยวเรามาหั่น ลองดูโอ้โห คืออันนี้นะคะเป็นเมนูที่เราได้มาจานสุดท้ายนะคะคือไข่เจียวปูเมื่อเพื่อนๆหั่นไปนะคะคือปูเยอะมากเนี่ยคือแบบว่าหั่นออกมานะ คือเจอปูตลอดแล้วปูที่นี่นะคะเขาจะเป็นปูเกรด A คือเป็นปูเนื้อก้อนสีขาวไม่ใช่ปูแบบอีกเกรดนึงนะอันนี้คือเป็นปูก้อนสีขาวๆอะที่เป็นเกรด A เลยอะ วันนี้นะคะเจนนี่ก็ได้มีโอกาสนะคะพาเพื่อนๆมา ชิมอาหารที่ทิวธารากันนะคะอย่างไรนะคะเพื่อนๆนะคะที่มีสุนัขหรือว่าไม่มีสุนัขนะคะแต่ว่าอยากได้บรรยากาศที่แบบว่าร้านที่ติดกับ แม่น้ำของที่ตราดนะคะมาที่นี่เลยค่ะรับรองว่าไม่พลาดอาหารสดมากอร่อยและที่สำคัญนะคะพาน้องหมามาได้ด้วยนี่มาเป็นคู่รักก็ได้นะคะวันนี้นะคะเจนนี่และน้องพรนะคะขออนุญาตไปทานอาหารก่อนเลยนะคะไว้พบกับเจนนี่และน้องพรใหม่นะคะในคราวหน้าค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะพาไปที่ไหนกันที่จังหวัดตราดนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ